อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินบุ้ยเจ้าขุนทองมาแต่เช้าพี่น้อง เอ้าบัดนี้ ตื่นเช้ามาเราต้องทำหน้าที่ทาสผู้ยิ่งใหญ่นะจ๊ะ หาข้าวให้เจ้านายกินก่อน ก่อนสิกินข้าวก็ต้องล่อด้วยขนมก่อนจ้า ว่าซั้นสิกินข้าวบ่แซ่บ มื้อนี้ไปตลาดได้โครงไก่สับมุ่นๆมาก็เลย อ่ะ เอามาหยำใส่ข้าวให้เพิ่น แต่ว่าบ่มักให้เพิ่นกินหลายดอกจ้า มันก็บ่แม่นแนวดีเนาะกับหมาเฒ่า แต่ว่าเพิ่นหักเบื่อตับ เพิ่นบ่ยอมกินข้าวเลย ก็ด้วยความที่เป็นห่วง ย้านเพิ่นอยู่บ่ได้ดน <laughs> ย้านเพิ่นอยู่เป็นหมู่เราบ่ได้ดนหั้นนะ ก็เลยเอ้า จ้ะ ไป กินข้าวกัน ให้มันกินซะมันสิได้แล้วๆเนาะ ตายก็ตายโลดเอา ตบด้วยซอสแซลมอนนะจ๊ะ โอ๊ย บำรุงเพิ่นแหน่เพิ่นเฒ่าแล้ว อันนี้ก็ผัก ผักหญ้าหมูหมากาไก่จ้า ก็สิเอามาหั่นเนาะ ก็ผักก็เก็บใส่ตู้แช่ก่อนนะจ๊ะ จัดแจงให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เออ ซื้อมากินด้วย ซื้อมาขายด้วย กำไรอยู่ที่ไหน กำไรอยู่ที่ท้องเรานี่แหละจ้าเนาะ เออ คอนเซปต์ของข้อย กินด้วยขายด้วยนะ จะได้ประหยัดแม่นบ่จ๊ะ ไปไปหั่นผักกันบัดนี้ ถกขาส่งขึ้นก่อนบัดนี้มันสิเปียกขาส่ง ขาส่งมันยาว ขาส่งก็คือขากางเกงนะจ๊ะ <laughs> มื้อนี้ข้าวเช้าของข้อยก็ผัดผักค่ะ ผัดผักรวม ก็สิมีเห็ด มีผัก มีหยังแหน่นิดๆหน่อยๆ มื้อนี้ก็อยากกินแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์เนาะ ก็เน้นผักอย่างเดียว ช่วงนี้หันมารักสุขภาพ รักสุขภาพอิหยังวะติ มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย แต่ว่ามีปัญหามาสัก สักระยะแล้ว บัดนี้พอเจ้าของอายุเข้าเลขสามปึ๊บนี่พี่น้อง อิหยังก็เปลี่ยนแปลงหมด อิหยังที่ว่าย่อยง่ายก็ย่อยยาก อิหยังที่ว่าคืน คืนเร็วก็คืนช้า อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอา เอากินอะไรที่มันย่อยง่าย มันน่าจะดีต่อสุขภาพเรา เพราะว่าเราอยากอยู่โดนๆบนโลกใบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> หั่นผักเสร็จเรียบร้อยก็มาจวดกันค่ะพี่น้องค่ะ ได้เวลาผัดผักกินข้าวเช้าของเราแล้วจ้า ใส่น้ำมันลงไปไว้ในกระทะก่อน แล้วก็โขลกกระเทียมนะคะ โขลกพอหยาบๆนะคะ บ่ต้องแบบละเอียดแรงปานใดดอกพี่น้อง เราเฮ็ดกินเองเราก็ง่ายๆสบายๆสไตล์เรานะคะ แล้วก็เปิดแก๊ส แล้วก็เอากระเทียมลงไป แล้วก็โคเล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 นะคะ ให้กระเทียมมันหอม แล้วก็เราก็ใส่ผักลงไป แล้วก็โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากับน้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยจ้า อันนี้ก็สิหมดแล้ว ข้อยก็เลยขวมขวดบัดนี้ กรอกน้ำใส่ค่ะ เขย่าๆ บ่นะ ประหยัดไปอีกพี่น้อง <laughs> แล้วก็โคเลโคเลโคเลบัดนี้ให้มันเข้ากันเสียนะพี่น้องนะ บัดนี้ใส่รสดีจ้ะ ใส่รสดีลงไป ชอบเค็มมากใส่มาก ชอบเค็มน้อยใส่น้อยนะคะ รสชาติแล้วแต่เราชอบเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลจ้า น้ำตาลฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวสีดำนะคะ เออ แล้วก็โคเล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  ให้มันเข้ากันอีก บัดนี้พี่น้อง แต่ว่าข้อยมักแบบผักแบบสุกๆ แบบว่านิ่มๆเลย ข้อยก็จะแบบ นี่ใส่นี่ใส่นี่เพราะว่าด้วยความที่ใส่น้ำลงไปแล้วแม่นบ่แล้วก็ซีมบัดนี้แซ่บเดะพี่น้อง ก็ข้อยว่าข้อยเฮ็ดก็ข้อยมีพรสวรรค์เดะเรื่องผัดอิหยังพวกนี้นะ เรื่องผัดนะ แต่ว่าเรื่องต้มนี่อย่ามาใกล้ เรื่องอย่างอื่นก็อย่ามาใกล้ได้แค่ผัดกับพวกทอดอิหยังจั่งซี้เออได้ได้ได้แซ่บแซ่บแซ่บบัดนี้ข้าวบัดนี้ อุ๊ยข้าวก็แข็ง <laughs> เอาบัดนี้ได้เวลากินจ้าได้เวลากินแล้วก็ เทจัดเสิร์ฟจัดเสิร์ฟใส่ถ้วยเทนะจ๊ะอุ๊ยแซ่บพี่น้องข้อยเว้าอีหลีเลย อันนี้เสด็จแม่โทรหาจ้าเสด็จแม่โทรหาแต่เช้าด้วยความคิดฮอดลูกหลาย เห็นว่าลูกมีปัญหาชีวิต เสด็จแม่ก็แบบจะโทรมาเล่นจะคอยมาแบบเป็นจั่งใดแหน่ลูกเป็นจั่งใดแหน่อิหยังจั่งซี้เนาะแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบโสดๆอยู่คนเดียวเห็นบ่พี่น้องข้อยก็มีความสุขเดะเบิ่งลูกชายข้อยมันกินข้าวแล้วมัน หลับสนิทบ่ย่างตามข้อยแต่ว่าถ้าบ่ได้กินข้าวแต่เช้านะมันย่างฮนร้ายกว่าควายเดะพี่น้อง มันย่างตามข้อยสุดยอดเลย หลังจากวางสายจากเสด็จแม่เราก็จะมาเช็กออเดอร์ในตอนเช้าเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะกรุบกริบพอเป็นพิธีทำไปเช็กไปนะคะ วิถีชีวิตของข้อยก็มีอยู่ส่ำนี้แหละจ้ะเบิ่งลูกชายข้อยนอนแล้วอิ่มแล้วก็มีส่ำนี้จ้าฝากติดตามนำเด้อจ้าทั้งช่องทางเพจแล้วก็ YouTube นะคะ